ขออาราธนาบารมีองค์พระคเนศ ประสิทธิ์ประสาทพร อำนวยพร ให้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญ มีโชคใหญ่ ลาภใหญ่ ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเทอญ หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับชาวราศีธนู ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ในช่วงเวลานี้นะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องการอิสระ จะทำสิ่งต่างๆ ตามอารมณ์ ตามความรู้สึก ทำตามที่ใจตนเองต้องการ ไม่ต้องการอยู่ในกรอบ ไม่ต้องการถูกบังคับควบคุม จะเป็นช่วงที่อยากทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน อยากที่จะใช้ชีวิตอิสระ ไม่ต้องมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมีโอกาสกิน ดื่ม เที่ยว สังสรรค์ ปาร์ตี้ ได้อย่างเต็มที่ หรือไม่ในบางครั้ง ในบางกรณี ก็อาจไม่ทำอะไรเลย กินกินนอนนอน อยู่เฉยๆ ไม่สนใจใส่ใจในสิ่งใด มีความสุขกับการที่ไม่ต้องทำอะไร แต่สิ่งใดก็ตามนะครับ ที่มากไป เกินไป ย่อมไม่ใช่สิ่งที่ดีจะต้องบริหารจัดการดูแลควบคุมให้มีความสมดุลที่สำคัญในช่วงนี้จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดการพิจารณาการตัดสินใจเพราะว่าจะมีโอกาสเกิดความโลเลความลังเลเกิดความไม่แน่ใจไม่มั่นคงรวมไปถึงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการถูกล่อลวงหลอกลวงการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นการทำอะไรลับๆล่อๆไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่กระทำหรือฝ่ายที่ถูกกระทำก็จะมีโอกาสนำมาซึ่งผลเสียเกิดความสูญเสียเสียหายขึ้นมาได้เช่นกัน ด้านการงานคนที่ว่างงานคนที่ยังไม่มีงานทำในช่วงเวลานี้นะครับจะต้องตั้งใจจริงจังจะต้องพยายามทุ่มเทให้มากและจะต้องมากกว่าที่ผ่านมาจะต้องเตรียมตัวเตรียมการเตรียมพร้อมเตรียมเอกสารต่างๆให้เรียบร้อยครบถ้วนรีบไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานตามขั้นตามตอนให้เรียบร้อยแต่ถ้าใครนะครับยังไม่มีเป้าหมายยังไม่มีจุดมุ่งหมายแนะนำให้ไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานกับหน่วยงานองค์กรบริษัทที่มีขนาดใหญ่มีความมั่นคงมีชื่อเสียงอยู่มานานหรือจะไปสมัครสอบเข้ารับการคัดเลือกในหน่วยงานภาครัฐก็ได้เช่นกันนะครับแต่ที่สำคัญจะต้องระมัดระวังการทำอะไรก็ตามจะต้องไม่ประมาทต้องตรวจสอบตรวจทานให้ดีให้ละเอียดถูกต้องครบถ้วนเพราะในช่วงนี้จะมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดเกิดความผิดพลาดได้ง่ายส่งผลทำให้ สูญเสียโอกาสที่ควรจะมีที่ควรจะได้ไปได้เช่นกันนะครับสำหรับคนที่ทำงานแล้วมีงานทำไม่ว่าจะเป็นคนทำงานประจำคนที่ทำอาชีพอิสระหรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการในช่วงเวลานี้นะครับจะมีโอกาสได้พบเจอกับปัญหาอุปสรรคเกิดการสะดุดติดขัดแผนการโครงการการทำงานจะยังไม่มีความคืบหน้าหรือคืบหน้าไปได้ด้วยความยากลำบากจะมีโอกาสถูกเลื่อยขาเก้าอี้มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงซึ่งจะมีทิศทางไปในทางที่ไม่ดีในส่วนของธุรกิจกิจการก็จะมีโอกาสพบกับความยุ่งยากพบเจอกับปัญหาอุปสรรคมีแนวโน้มเสมอตัวหรือขาดทุนมากกว่าการได้กำไรหรืออาจได้กำไรได้ผลประโยชน์ผลตอบแทนไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นอกจากนี้นะครับในช่วงนี้จะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการเจ็บป่วยป่วยไข้ที่มีสาเหตุหรือมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันมาจากการทำงานซึ่งจะยิ่งส่งผลทำให้สิ่งต่างๆสถานการณ์ต่างๆย่ำแย่ลงไปมากกว่าเดิมแต่แนะนำนะครับว่าอย่าท้ออย่าถอยต้องอดทนอดกลั้นให้มากยิ่งเจอปัญหาเจออุปสรรคก็ต้องยิ่งสู้ยิ่งพยายามฝ่าฟันเพราะว่าสุดท้ายก็จะเริ่มมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สามารถใช้ความคิดสติปัญญาของตนในการประคับประคองจัดการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ในที่สุด ด้านการเงิน สำหรับคนที่มีสภาวะสถานะทางการเงินปกติทั่วไปในช่วงเวลานี้นะครับจะเป็นโอกาสที่ดีเป็นช่วงเวลาที่ดีในการหาช่องทางลู่ทางเส้นทางในการหาเงินสร้างเงินต่อเงินจะสามารถใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถทักษะประสบการณ์เพื่อเพิ่มรายได้เพิ่มรายรับเพิ่มผลประโยชน์ผลตอบแทนผลกำไรได้เป็นอย่างมากอยากกินอยากเที่ยวอยากใช้จ่ายอะไรก็จะสามารถทำได้ตามที่ต้องการปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มีที่เข้ามาก็จะสามารถบริหารจัดการแก้ไขได้เป็นอย่างดีที่สำคัญนะครับในการตัดสินใจใดๆในช่วงนี้นอกจากความรู้ความสามารถแล้วจะต้องมีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจอย่าลังเลโลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่เช่นนั้นก็อาจจะพลาดโอกาสที่ดีหรือไม่ก็อาจจะส่งผลเสียตามมาที่หลังได้เช่นกันสำหรับคนที่ต้องการกู้ยืมเงินต้องการกู้เงินกับสถาบันทางการเงินในช่วงเวลานี้ถ้าอยากได้เงินต้องการเงินจริงๆก็ถึงเวลาที่จะต้องจริงจังต้องตั้งใจพยายามทุ่มเท จะต้องเตรียมตัว เตรียมพร้อม เตรียมเอกสารต่างๆให้ถูกต้องครบถ้วนแล้วรีบยื่นเรื่อง ยื่นเอกสาร รีบดำเนินการตามขั้นตอน ตามกระบวนการให้เรียบร้อย เพราะว่าการยื่นกู้ในช่วงนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้รับการพิจารณาอนุมัติตามที่ต้องการส่วนคนที่ได้ดำเนินการตามขั้นตามตอน ตามกระบวนการแล้ว ก็ขอให้อดทน อดกลั้น รอคอยกันสักหน่อยนะครับ สิ่งต่างๆ ขั้นตอนกระบวนการต่างๆ มีความคืบหน้าก้าวหน้า ขอให้ใส่ใจ สนใจ พยายามติดตามผลซึ่งสุดท้ายแล้วปลายทางก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ผลลัพธ์ที่ดี ได้รับการอนุมัติตามที่ต้องการเช่นกันด้านความรัก สำหรับคนโสด คนที่ยังไม่มีคู่รักคนรัก ยังไม่มีคนพูดคนคุย ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่จะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ จะมีคนอยากเข้ามาพูดคุย อยากเข้ามาทำความรู้จัก อยากเข้ามาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ด้วย จะเป็นช่วงที่มีตัวเลือกเข้ามาให้พิจารณามากมายในขณะเดียวกัน ชาวราศีธนูเองก็จะมีความเจ้าชู้มากขึ้น เพิ่มขึ้น จะมีความลังเล โลเล อยากคบ อยากพูด อยากรู้จักหลายๆคน เป็นประเภทรักพี่เสียดายน้อง อยากเก็บเธอไว้สัก สองสาม คนซึ่งการเลือกสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่เหมาะสมที่สุด ก็ย่อมเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้นะครับ แต่การจับปลาหลายมือ ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอไป อาจทำให้พลาดโอกาส หรือพลาดสิ่งดีๆไปได้เช่นกัน เพราะว่าทุกคนก็ย่อมอยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเองทั้งนั้น อยากเป็นผู้เลือกมากกว่าผู้ถูกเลือก คบทีละคน ศึกษาทีละคน น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่มีคนพูดคนคุย มีคนคบหาศึกษาดูใจ มีคู่ครองคนรัก มีสามีภรรยา คู่สมรสแล้ว ในช่วงเวลานี้จะมีโอกาสได้เรียนรู้ศึกษากันและกันอย่างลึกซึ้ง จะมีเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน มีโอกาสดูแลใส่ใจสนใจซึ่งกันและกัน ทำให้สามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะต้องระมัดระวังให้มาก เพราะจะเป็นช่วงเวลาที่จะมีโอกาสได้พบเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่จะเข้ามาให้จัดการแก้ไข ถือได้ว่าเป็นเครื่องมือในการพิสูจน์ความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกัน หากมีความรักที่มั่นคง ช่วยกันประคับประคอง ช่วยกันคิด ช่วยกันปรับปรุง ช่วยกันแก้ไข ก็จะสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไรให้ต้องวิตกกังวล และเพื่อเป็นการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่ชีวิต สิ่งที่ดีที่สุด หนทางที่ดีที่สุดก็คือการถือศีล การสวดมนต์ภาวนา การนั่งสมาธิ เจริญสติ นอกจากนี้แนะนำว่าควรหาเวลาไปไหว้พระประจำวันเกิด หรือประจำราศีของตน โดยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ และคนราศีสิงห์ ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางถวายเนตร ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยลืมพระเนตร หรือดวงตาทั้งสองข้าง พระหัตถ์หรือมือประสานกันไว้ที่หน้าตัก โดยมือขวาจะซ้อนทับเหลื่อมอยู่บนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ และคนราศีกรกฎ ซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางห้ามญาติ คำว่าญาติจะเป็นคำเดียวกับคำว่าญาติพี่น้อง องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยยกพระหัตถ์หรือมือข้างขวาขึ้นมาเสมออกเพียงข้างเดียวสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร คนราศีเมษ และคนราศีพิจิก ซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางไสยญาติ ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านอนตะแคงขวา หลับพระเนตร หรือหลับตา พระเศียร หรือศีรษะ หนุนหมอน พระหัตถ์หรือมือซ้ายทาบไปตามร่างกาย ส่วนมือขวาจะวางหงายอยู่ข้างหมอน สำหรับคนที่เกิดวันพุธ คนราศีมิถุนหรือเมถุน และคนราศีกัน ซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางอุ้มบาท ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะประคองถือบาตรไว้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนราศีมีน และคนราศีธนู ซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางสมาธิ องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้าง วางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาจะวางทับบนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ คนราศีพฤษภ และคนราศีตุล ซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางรำพึง ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะยกประสานขึ้นที่พระอุระหรืออก โดยมือขวาจะวางซ้อนทับบนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และคนราศีมังกร ซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางนาคปรก องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะวางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาวางทับบนมือซ้าย เช่นเดียวกับพระพุทธรูปปางสมาธิ แต่ว่าจะมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลม ซ้อนทับกันไปเรื่อยๆ จนเป็นพุทธบัลลังก์และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียรหรือศีรษะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน และคนราศีกุม ซึ่งมีพระราหูเป็นเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางป่าเลไล องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งบนก้อนหิน เท้าทั้งสองข้างจะวางอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายหรือมือซ้ายจะวางคว่ำบนเข่าซ้าย พระหัตถ์ขวาหรือมือขวาจะวางหงายบนเข่าขวา โดยมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำไว้ และมีลิงถือรวงผึ้งถวาย นอกจากนี้นะครับ เคล็ดลับในการแก้เคล็ดสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านต่างๆ ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการงาน ให้ไปทำงานเป็นอาสาสมัคร เป็นจิตอาสา ไปออกแรง ล้างห้องน้ำ ขัดส้วมวัด กวาดลานวัด ไปร่วมงาน ไปร่วมทำ ไปร่วมกิจกรรม ไปทำบุญในพิธีล้างป่าช้า เป็นต้น ให้ทำงานใช้แรง เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วถึงจะมีโอกาสได้ทำงานเพื่อตนเอง สำหรับผู้ที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงิน ให้ไปบริจาคเงิน สิ่งของ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เครื่องมือเครื่องใช้ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน บริจาคเงิน ให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ ตามโรงพยาบาล บริจาคโลงศพ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน เป็นต้น เช่นเดียวกัน หลักการเดียวกัน ก็คือการบริจาคเงิน การให้ทรัพย์สิน เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อการกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วก็จะทำให้เรามีโอกาส ได้รับเงิน ได้ใช้เงิน เพื่อตนเอง เพื่อประโยชน์ของตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านความรัก ให้บริจาคเงิน ให้แก่เด็กกำพร้า รับเลี้ยงดู ดูแล ส่งเสียค่าใช้จ่าย ให้แก่เด็กกำพร้า ทำสังฆทาน โดยถวายของเป็นคู่ ช่วงเข้าพรรษา ก็ไปถวายหลอดไฟคู่ เทียนพรรษาคู่ ไปปล่อยนกปล่อยปลา ไปไถ่ชีวิตสัตว์ แบบเป็นคู่ ปลาคู่นกคู่ วัวคู่ ควายคู่ เป็นต้น สำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพ ให้ไปบริจาคเงิน ให้กับเด็กพิการ ผู้พิการ ผู้พิการซ้ำซ้อน ไปบริจาคเลือด ไปบริจาคร่างกาย บริจาคอวัยวะเมื่อเสียชีวิต บริจาคเงิน บริจาคเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ ไปร่วมบริจาค ไปไถ่ชีวิตสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา เป็นต้น สุดท้ายนะครับ ขอให้เราทำดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้สงบ ให้บริสุทธิ์ เชื่อได้เลยว่าหากทำได้ ชีวิตของเรานั้นจะได้รับได้พบกับสิ่งดีๆแน่นอน